สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คุณครูพิชญานนท์นะครับ วัจนสุนทร โรงเรียนบ้านนาคำพรสันตินะครับ วันนี้เรียนออนไลน์นะครับ วิชาสังคมศึกษานะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หกนะครับ พฤติกรรมการบริโภคนะครับ มาเลยเนาะ เข้าสู่บทเรียนเลย นะครับ การบริโภคนะครับ หมายถึงอะไรต้องรู้ความหมายก่อนนะครับ การบริโภคนะครับคือการใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการนะครับ เพื่อนำมาตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับ ขอประกาศนิดนึงนะครับ มาดูความหมายก่อนนะครับ สินค้า และบริการนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆต้องใช้คำว่าหรือเนาะ สินค้าหรือบริการนะครับเพื่อ มาตอบสนองนะครับความต้องการของมนุษย์นะความต้องการของมนุษย์เช่นหิวนะครับ หิวถ้าเราหิวข้าว เราก็ ต้องไปซื้อกับข้าวนะครับจะซื้อเป็นสินค้าเลยนะครับ เป็นอาหารเลยนะครับเป็นอาหาร เลย หรือเป็นบริการนะครับบริการ เช่นอะไรบริการ บริการหายหิวนะครับก็คือบริการ ทำอาหารนะครับร้านอาหาร ไปที่ร้าน ร้านร้านหมู่บ้านเราก็ร้านยายแตนนะครับ ยายแตนลุงพลใช่ไหม อ่าไม่ใช่นะครับ ไปที่ร้านเลยนะครับร้านก็จะมีบริการนะครับทั้ง ทำอาหารทั้ง มีที่นั่งให้ทานนะครับให้รับประทานด้วย เนาะอันนี้คือการตอบสนองนะครับตอบสนองความต้องการนะครับ ตัวอย่างนะครับ เล็กน้อยนะครับต่อไปนะครับ ปัจจัยนะครับปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมการบริโภคมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีอยู่สี่เรื่องนะครับ ที่มี ผลนะครับ ผลต่อ การจะบริโภคสินค้าหรือบริการเนี่ย นะครับ เรื่องแรกนะครับที่เป็นปัจจัยสำคัญนะครับก็คือเรื่องราคานะครับราคาสินค้านะครับ ผู้บริโภคมีแนวโน้ม ในการซื้อสินค้าและบริการนะครับที่มีราคาถูก แต่มีคุณภาพในระดับดี มากกว่าสินค้าที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันแต่ราคาแพงกว่านะถ้า เหมือนเราไปซื้อผลไม้อย่างเงี้ยเช่นส้มอย่างเงี้ย นะไปดูทั้งสองร้านเลย ราคาเท่ากันนะราคาเท่ากันเลยแหละ นะอีกร้านหนึ่ง เป็นไง ส้มใหม่สวยงามลูกสวย ลองชิมแล้วรสหวาน อีกร้านนึงเป็นส้มเก่าอะไรอย่างเงี้ยราคาใกล้เคียงกันเราก็ซื้อในสิ่งที่มีคุณภาพกว่าใช่ไหมครับเราจะเลือก ตาม common sense เลยเนาะนะครับ อ่ะ สไลด์หายสักครู่นะครับกดผิดนิดนึง อ่ะมาต่อนะครับ มาต่อที่ ปัจจัยต่อไปนะครับปัจจัยเรื่องรายได้นะครับ อ่ะผู้มีรายได้มากนะครับมัก ต้องการสินค้าและบริการที่มีคุณภาพดีนะครับแม้ราคาจะสูงก็ตามส่วนผู้มีรายได้น้อยมัก ต้องการสินค้าและบริการที่จำเป็นเท่านั้นนะครับเหมือนพวกเราเนี่ยนักเรียนยังมีรายได้น้อยนะครับก็ควรจะ ซื้อของตามความจำเป็นใช่ไหมครับ รู้จัก ออมรู้จักประหยัดนะครับ ถ้ามีรายได้ สักหน่อยนะครับก็ สามารถซื้อของซื้อสินค้าและบริการที่มันมีคุณภาพสูงขึ้นนะครับ เช่นมือถืออย่างเงี้ยตัวอย่างเลยนะ รายได้นักเรียนก็ยังไม่มีใช่ไหมตอนนี้นะครับก็ต้องขอตังคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับ ก็ต้อง รู้จักนะครับประมาณตนนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยในการเลือกซื้อเนาะ นะครับต่อไปนะครับต่อไปเรื่องรสนิยม นะครับรสนิยมเนี่ยอยู่ที่ ตัวบุคคลนะครับ เป็น ยังไงล่ะ เป็นรสนิยมเป็น มาจากสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับมาจากสังคมต่างๆนะครับทำให้เกิดรสนิยม บางอย่างขึ้นมานะครับ มาดูกันนะครับผู้มีรสนิยมสูงมักจะซื้อสินค้าและบริการที่หรูหรานะครับเลือกที่ยี่ห้อที่ชอบแม้จะราคาแพงก็ตามอ่าหมายความว่าไง อ่าผู้ที่มีรสนิยมสูงเนี่ยต้องมีรายได้ด้วยเนาะ นะครับก็ถ้าไม่มีรายได้มันก็ ยากหน่อยที่จะ ได้ สินค้าและบริการที่คุณภาพดีนะครับเช่น เรื่องมือถือนี่แหละนะครับเรื่องโทรศัพท์นะครับบางคนเนี่ยอยากได้ iPhone นะครับจากมีแล้วมันโก้มันเท่นะครับ ซึ่งตัวเองก็ ไม่บางทีก็ใช้ยังไม่คล่องนะครับยัง ยังยังไม่ครบทุกฟังก์ชันไม่เกิดมูลค่ากับมัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ชอบอ่ะก็มีรสนิยมอ่ะนะ คนถือถือไปที่ไหนก็มีแต่คนชมนะโอ้รวย มีตังอะไรอย่างเงี้ยเป็นรสนิยมของแต่ละคนนะครับ ต่อไปนะครับ ปัจจัยที่ มีผลต่อพฤติกรรมนะครับ ก็คือการโฆษณา นะครับ การโฆษณาเนี่ยการโฆษณาสินค้านะครับที่สร้าง ความสนใจนะครับให้ผู้บริโภคนะครับทำให้ สินค้า เป็นที่รู้จักและเข้าถึงผู้บริโภค ได้อย่างรวดเร็วนะครับ จะสังเกตนะครับเดี๋ยวนี้ YouTube นะครับ YouTube ใน YouTube ก็จะมี โฆษณาสินค้าแบบตรงๆเลย โฆษณาขั้น ตรงแถบสีเหลืองๆใช่ไหมใน YouTube หรือเป็นการโฆษณาแบบ tie-in tie-in คืออะไร tie-in ก็คือแบบ โฆษณาแบบเนียนๆอ่ะโฆษณาเนียนๆก็คือ เหมือนจะไม่โฆษณาเหมือนเหมือนเหมือนดาราจะออกมาขายครีมอย่างเงี้ยนะทาหน้าแล้วโอ้โหขาวเป็นดาราได้เลยทาแล้วหล่อสวยเหมือนดาราอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องอดูด้วยนะครับหาข้อมูลด้วยไม่ใช่ซื้อตามแค่โฆษณาอย่างเดียวนะครับ โอเคไปเรื่องถัดไปเลยนะครับ อ่าเรื่องถัดไปนะครับเป็นเรื่องอุปสงค์นะครับอุปสงค์คืออะไรนะครับ เมาส์อยู่ไหนโอเค อ่าอุปสงค์นะครับคือ ปริมาณซื้อของนะครับสินค้าหรือบริการ ปริมาณการซื้อนะครับวงเล็บคำนี้มาเลยซื้อนะครับ สินค้าและบริการนะครับชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับจะแปรผกผัน คำนี้คือ keyword นะครับเนี่ย ผกผันนะครับกับ ระดับราคาสินค้า หรือบริการชนิดนั้นนะครับ โดยให้ปัจจัยอื่นๆคงที่ไม่สนใจปัจจัยอื่นเนาะเอาแค่สองปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือด้านราคา ปัจจัยที่สองคือด้านปริมาณนะครับ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างราคาส้ม ราคาส้มนะครับ ส้มถ้าส้มนะครับถ้า เรา ตั้งราคาเนี่ยส้มราคาห้าสิบบาท โอ้ ขออภัยนะครับถ้า ส้มราคาห้าสิบบาท เราจะมีความต้องการในการซื้อเนี่ย หนึ่งกิโล ต่อวันนะครับ ถ้า ราคาส้มสี่สิบห้าบาท มันถูกลงเนาะเป็นไง ความต้องการซื้อก็จะมากขึ้นนะครับก็จะเป็น สองกิโลนะครับถ้าราคาถูกลงอีกอ่ะ อ่าสี่สิบบาทเป็นไง ก็จะซื้อส้มสามกิโล ถ้าสามสิบห้าบาทก็จะซื้อส้ม สี่กิโล ถ้า ส้มราคาเท่าไหร่สามสิบบาทนะครับ ก็จะซื้อห้ากิโลถ้าส้มราคายี่สิบห้าบาทเราก็จะซื้อเยอะขึ้นใช่ไหมอ่าเราก็ซื้อเป็นหกกิโลนะครับ อ่ามาดูนะครับมาดูสังเกตสังเกตจากตารางก่อนเนาะ อ่าสังเกตว่าราคามันเป็นยังไงครับนักเรียน ราคาห้าสิบ สี่สิบห้า สี่สิบ สามสิบห้า สามสิบ ยี่สิบห้า มัน ลดลงนะครับราคามัน ลดลงอ่า ลดลงเนาะ ลดลงนะครับ ถ้าราคาลดลงเป็นไงปริมาณเป็นไง เป็นไงครับนักเรียน ราคามันจะ มากขึ้นใช่ไหมเอ๊ะปริมาณความต้องการนะครับมันจะมากขึ้นนะครับ มากขึ้น อ่า ถ้าอย่างนี้พูดให้เข้าใจนะครับก็คือถ้าราคาถูกลงใช่ไหม ราคาลดลงเนี่ย เป็นไงเราจะซื้อในปริมาณที่มัน มากขึ้นนะครับถ้าราคาถูกลง เราจะซื้อในปริมาณที่มากขึ้นนะครับมาดูตารางนะครับการพลอตกราฟนะครับอันนี้คือแกน y เนาะอันนี้คือแกน x นะครับ แกน y คือ ราคานะครับราคา แกน x คือ ปริมาณนะครับปริมาณซื้อกิโลต่อวันถ้าราคาห้าสิบบาทเป็นไง ราคาห้าสิบบาทเราจะซื้อแค่หนึ่งกิโลนะ นะครับ ถ้าราคาสี่สิบห้าบาทเราจะซื้อสองกิโล อ่าไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมสามกิโลตามตารางเลยนะครับนักเรียนเห็นตารางเนาะ นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะแจกชีตนะครับแจกใบงานนะครับผ่าน ในลิงก์ให้นะครับแปะไว้ในลิงก์นะครับให้ไปเปิดอ่านดูด้วยนะครับ ทำความเข้าใจเองด้วยนะครับ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตารางนะครับเส้นอุปสงค์นะครับก็จะชันลงอย่างนี้นะ อ่า เรามาดูจุดตัดนี่เห็นไหมจุดตัดนะครับ เส้นอุปสงค์ก็จะเป็นชันลงอย่างนี้นะครับ ปริมาณการซื้อนะครับ ต่อไปมีอุปสงค์แล้วก็ต้องมี อุปทานนะครับต่อไปเรื่อง อุปทานนะครับอุปทานคืออะไรคือ ปริมาณการขายนะครับของสินค้าหรือบริการชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับ จะแปรผันตรงนะครับ ตัวนี้นะครับแปรผันตรง เมื่อกี้ซื้อแล้ว ต่อไปคนขายจะคิดยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ แปรผันตรงกับราคาสินค้าและบริการนั้นๆนะครับ โดยให้ปัจจัยอื่นๆคงที่เหมือนกันนะครับไม่คิดปัจจัยอื่น อ่า ถ้าแม่ค้าเนี่ย รับมะม่วงมาใช่ไหม อ่าตั้งราคาเนี่ยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าขายราคาห้าสิบบาทเป็นไง วันนี้ก็จะขายได้ อ่าหกสิบกิโลต่อวันนะครับ จะมีคนมาซื้อเยอะใช่ไหม ไม่ใช่ จะมีคนมาซื้อห้าสิบเอ่อหกสิบ กิโลนะครับต่อวัน ถ้าขายราคา สี่สิบห้าบาท นะครับ ถ้ามะม่วงราคาสี่สิบห้าบาท ปริมาณการขายก็ จะมีเท่ากับห้าสิบนะครับ อันนี้เป็นค่าที่สมมุติขึ้นมานะครับ ถ้าราคาสี่สิบบาท ปริมาณการขายก็จะเป็นไง ได้สี่สิบบาท สามสิบห้าบาท นะครับปริมาณการขายต่อวันก็จะสามสิบบาทนะครับ ถ้าขายสามสิบบาทนะครับปริมาณการขายก็ จะยี่สิบบาทถ้าขายยี่สิบห้าบาทนะครับ ปริมาณ ปริมาณการขายนะครับก็ จะเท่ากับสิบกิโลต่อวันนะครับ มาดูเส้นนะครับ มาดูกราฟ อุปทานนะครับอุปทาน ดูตัวนี้นะครับ อันนี้แกน y เนาะอันนี้แกน x อ่าราคามะม่วงนะครับราคามะม่วงถ้าราคาห้าสิบบาทนะครับ จะ มีปริมาณการขายนะครับ อยู่ที่ หกสิบ กิโล ต่อวันนะครับ อ่า ถ้าได้ราคาแพงใช่ไหมถ้าวันนี้ขายได้ราคาแพงนี่เราก็จะซื้อมาเยอะมาขายเยอะใช่ไหมอ่าเราจะซื้อมาหกสิบกิโลเลยนะครับ อ่าถ้ารามันค่อยคุ้มค่าใช่ไหม อ่าถ้าราคาสี่สิบห้าบาทเป็นไง สี่สิบห้าบาทเราก็จะขายเราก็จะปริมาณการขายเนี่ยเราก็จะรับมา ห้าสิบกิโลอะไรเงี้ย นะครับ เหมือนกันนะครับ อ่าสี่สิบ เหมือนกันเลยนะครับ ตาม ข้อมูลในตารางนะครับ ทีนี้มาดูจุดตัดนะครับจุดตัดของกราฟนะครับ มันก็จะชันขึ้นอย่างนี้นะครับ ชันขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้นักเรียนลองทายดูนะครับถ้า ราคามะม่วงหกสิบบาท คนขายเป็นไง คนขายก็อยากขายได้เยอะๆใช่ไหมครับ แปลว่า ปริมาณการขายก็ต้องมากขึ้นใช่ไหม อ่าถ้าเรามันมันราคาแพงอ่ะ อ่ามะม่วงขาดตลาดอะไรเงี้ย อ่าเรา คาดการได้เลยนะครับ คาดการได้เลยว่า มันก็น่าจะประมาณเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบเนาะ นะครับประมาณนะครับประมาณการได้อ่ามันคาดเดาได้ อันนี้คือ ปริมาณการขายนะครับ ถ้า มาดู เมาส์อยู่ไหน พอดีแสงในสตูดิโอคุณ คุณครูนะครับมันแรงเหลือเกินนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับมีคนแนะนำให้ครูซื้อไฟมานะครับก็จัดไปนะครับ อ่า มาดูนิดนึงนะครับมาดูสรุปนิดนึงนะครับสังเกตนะครับ ถ้าอ่าราคาสินค้าตอนนั้นเนี่ย มันเป็นไง อ่าถ้าราคามัน ลดลงใช่ไหม ของมันถูกลงอ่ะ แม่ค้าอยากขายไหม อ่า ก็ มันถูกนะครับมันถูกก็เลย ซื้อมาน้อย อ่า ราคาถูกลงนะครับราคาถูกลง ปริมาณสินค้าที่จะเอามาขายเป็นไงก็น้อยลงครับน้อยลง น้อยลง ถ้ากลับกันล่ะ ถ้า ปริมาณถ้าราคามันแพงขึ้นเป็นไง แพงขึ้นสินค้าราคาแพงขึ้น ถ้าสินค้าราคาแพงอ่าราคาสูงขึ้นนะครับ อ่าปริมาณการขายเป็นไง ใครก็ก็อยากขายให้ได้มากๆใช่ไหมครับในราคาแพงๆเนี่ยแม่ค้าเนี่ย นะครับ ปริมาณก็จะมากขึ้น มากขึ้นตามนะครับ ตัวนี้จะสัมพันธ์กันนะครับเดี๋ยว จะมาคุย ในบทต่อไปนะครับในครั้งต่อไปนะครับข้างหน้าว่าอุปสงค์อุปทานนี่มันมีจุด ราคาอยู่ตรงไหนนะครับ การตั้งราคาเวลาตั้งราคาเนี่ยมันต้องดูทั้งอุปสงค์และอุปทานนะครับเอามารวมกันนะครับกราฟสองกราฟนะ อ่าเมื่อกี้กราฟ เมื่อกี้กราฟอุปสงค์ใช่ไหมครับมันจะชันลงอย่างนี้ใช่ไหม อ่า ปริมาณการซื้อ นะของผู้บริโภคนะของ อ่าคนที่จะซื้อเนี่ย กับคนที่จะขายเนี่ยอ่าเดี๋ยวบทต่อไปมาคุยกันนะครับมาหาจุดตัดมาหาราคากลางนะครับ อ่าราคามันควรจะอยู่ตรงไหนเนาะ นะครับนะ เรื่องอุปสงค์อุปทานก็เป็นเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับวิชาเศรษฐศาสตร์เนาะ นะครับเรามาดูเรื่องต่อไปเลยดีกว่านะครับ เรื่องต่อไปนะครับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา อันนี้คุณครูพูดใน รายวิชาวิทยาการคำนวณไปแล้วเนาะว่าจะมาขยายความขึ้นใหม่นิดนึงนะครับ ทรัพย์สินทางปัญญาคืออะไรนะครับคือผลงานนะครับที่เกิดจาก การประดิษฐ์คิดค้นนะการออกแบบของมนุษย์นะครับที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายนะครับทรัพย์สินทางปัญญาถือเป็นทรัพย์สินประเภทหนึ่งนะครับซึ่งเจ้าของนะครับ ยอมมีสิทธิ์นะครับในการใช้ประโยชน์ จากทรัพย์สินนั้นๆนะครับ ก็เหมือน ในวิชาวิทยาการคำนวณ บูรณาการเนาะก็เชื่อมโยงกันนะครับ การ ขอยินยอมนะครับให้ใช้สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย การ ซื้อของลิขสิทธิ์นะคืออะไรนะครับทรัพย์สินทางปัญญาคืออะไรมาดูนะครับความหมายความสำคัญนะครับของ ทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ทรัพย์สินทางปัญญานะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับก็คือเป็น ผลงานนะครับสร้างสรรค์ของคนไทยอันทรงคุณค่านะครับ เป็นสิ่งที่แสดง ถึง ความสามารถในการสร้างสรรค์ของคนไทย ช่วย ลด ลดการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับนานาประเทศ ช่วยเสริมสร้างการลงทุนนะครับในประเทศให้มากขึ้น นะครับ อันนี้คือทรัพย์สินทางปัญญานะครับ เป็นกฎหมายของไทยเนาะ นะครับ ต่อไปนะครับมาดูสาเหตุที่ต้อง จดทะเบียนนะครับ ทรัพย์สินทางปัญญาทำไมต้องจดทำไมต้อง อ ทำกฎหมายข้อนี้ขึ้นมานะครับ อันแรกเลยนะครับบอกให้ผู้อื่น นะครับว่าใครเป็นคนคิดนะผู้ประดิษฐ์ผลงานนี้ครั้งแรกนะครับ สมมุติเราประดิษฐ์ อะไรมาสักอย่างเนี่ย เครื่องเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยสมมุตินะครับ คนอื่นมาเห็นก็อาจจะโอ้ยเอาไปทำบ้างดีกว่า นะครับใช่ไหม แต่ไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนคิดริเริ่มครั้งแรกนะครับ ต่อไป การคุ้มครองนะครับป้องกันมิให้ผู้อื่น นำไปใช้ประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาต เขาจะให้ความสำคัญของคนที่คิดได้ครั้งแรกนะครับบางบางที่นี่ เหมือนนาซาเนี่ยเวลาใครเจอดวงดาวดวงใหม่เขาก็จะเอาชื่อคนนั้นตั้งหรือคนสำคัญมาทำเป็นชื่อถนนนะครับให้ความสำคัญกับคนที่คิดค้นคนแรกนะครับก็เลยต้องคุ้มครองนะครับไม่ให้ผู้อื่นคัดลอกผลงานนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ ต้องได้รับการอนุญาตนะครับจากผู้คิดค้นนะคนแรกก่อน นะ ต่อไป การเปิดเผยนะครับให้สาธารณชนนะครับรู้ว่ากำลังทำอะไรคิดอะไร เพื่อนำความรู้สู่สังคม นะครับ ต่อไปผู้ประดิษฐ์นะครับได้รับค่าตอบแทนเรื่องนี้ก็สำคัญเนาะ ในงานของตนอย่างเป็นธรรมนะครับการจะประดิษฐ์หรือสร้างอะไรชิ้นใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้เงินลงทุนที่สูงเนาะถ้าคนมาก๊อปปี้ง่ายๆเลยเหมือนสูตรยาอันนี้อันนี้ก็ก็เป็นข้อยกเว้นบางบางอย่างเนาะ มันมีความจำเป็นเหมือนโควิด วัคซีนก็จะมีการเผยแพร่สูตรนะ โดยมี อนุสัญญาต่างๆนะครับเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็จะมีค่าตอบแทนนะครับถ้าจะซื้อลิขสิทธิ์เช่น การ์ตูนที่เราดูเนี่ยนะครับ ถ้าดูฟรีใน YouTube อย่างเงี้ย ดู ผ่าน เว็บ ต่างประเทศหรือเว็บแปลภาษาไทยการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ย นะครับ ก็คนเขียนเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ค่าลิขสิทธิ์นะครับไม่ได้รับผลตอบแทนนะครับพอเขาได้ ลิขสิทธิ์หรือค่าตอบแทนน้อย นักเรียนคิดว่าเขาจะมีกำลังใจในการ ผลิตผลงานดีๆออกมาต่อไหมนะครับก็ลองคิดดูนะครับถ้าเราเป็นคนคิดค้นอะไรขึ้นมาสักอย่าง แล้วมีคนมาขโมยนะครับใช้คำว่าขโมยเลยนะ ขโมยผลงานของเราไปขายหรือไปทำซ้ำนะครับ เราก็จะรู้สึกน้อยใจเสียใจแน่นอนนะครับ ต่อไปเลยนะครับสไลด์ต่อไป ประเภทของ ทรัพย์สินทางปัญญานะครับทรัพย์สิน ทางปัญญานะครับลิขสิทธิ์นะครับคำนี้นะครับลิขสิทธิ์นะครับ มาจากคำว่าลิขิตนะครับกับสิทธิ์เนาะสิทธินี่แหละ นะครับ การเขียนต่างๆนะครับ ตัวแรกนะครับวรรณกรรมนะครับ นิยายต่างๆนาฏกรรมท่ารำท่าเต้นต่างๆ ตัวนี้ ศิลปกรรมนะครับโอ้ตัวนี้ก็ ภาพวาดนะง่ายๆเลยเข้าใจง่ายๆภาพวาด ของอาจารย์เฉลิมชัยอย่างเงี้ยมีจุดเด่นมีเอกลักษณ์นะครับราคาก็จะแพงอาจารย์ถวัลย์ดัชนี ต่อไป ดนตรีกรรมนะครับดนตรีกรรมก็คือพวก เพลงต่างๆนะครับที่นักเรียนฟังเนี่ย ไม่ใช่แบบ จะคนอื่นจะเอาไปร้องโดยง่ายนะครับถ้าศิลปินไม่ยินยอมเนาะ โสต ทัศนวัสดุนะครับเดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีน้อยลงแล้วเนาะ ก็พวกฟิล์มพวก เทปต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นไฟล์ดิจิตอลเนาะสามารถออนไลน์กันแล้ว นะครับต่อไปภาพยนตร์นะครับภาพยนตร์ก็หนัง ภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันอนิเมะต่างๆนะครับแต่ละเรื่องก็จะมี ลิขสิทธิ์ของเขานะครับใครจะเอาไปทำซ้ำเนี่ย ก็จะเป็นการขโมยของนะครับถือว่าเป็นการขโมยเนาะ จากประสบการณ์นะครับคุณครูเคย ทำสร้างการ์ตูนแอนิเมชันนะครับตอนสมัยเรียนเนาะ ก็ทำยากมากเลยนะครับการ์ตูนแค่สิบวินาทีนะครับครูสร้างครูใช้เวลาทำเป็น สามสี่ วันนะครับเป็นหลายอาทิตย์เลยแหละในการปั้นโมเดล ทำ render นะครับจนเครื่องพังก็ว่าได้เนาะเป็นการลงทุนที่มันสูงนะครับการ สร้างการ์ตูนแอนิเมชันหรือภาพยนตร์นะครับต่อไปสิ่งบันทึกเสียงนะครับก็เช่น ไฟล์เสียงต่างๆนะครับเทปต่างๆเนาะเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วแหละเทป สมัยครูก็มี เทปแผ่นเสียงอะไรพวกนี้ ต่อไป งานแพร่เสียงแพร่ภาพนะครับทีวีอ่าบางบางช่องอย่างเงี้ยอ่า ถ้าไปอัดแล้วเอาไปเผยแพร่แล้วได้เงินกลับมาอย่างเงี้ยเราเราเหมือนยังไงล่ะ อ่าแคปหน้าจอข่าวอย่างเงี้ย ไปลงเพจอย่างเงี้ยโดยไม่ขอเขาเนี่ย เอออันนี้ก็เป็นเรื่องการผิดลิขสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ต่อไป งานใดๆใน แผน แผนก <laughs> กวี วรรณคดีวิทยาศาสตร์ศิลปศาสตร์นะครับศิลปะ วิทยาศาสตร์ศิลปะวิทยาศาสตร์ก็ผลงานการตีพิมพ์การวิจัยต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมคืออะไรนะครับ อันแรกนะครับสิทธิบัตรนะครับสิทธิบัตร ถ้ามันสามารถซื้อขายกันได้นะครับถ้าเรา ออกแบบผลิต เครื่องโฮโลแกรมอะไรเงี้ยได้เนาะ เราอยากได้เงิน เราลงทุนมาเราก็คำนวณเงินและราคาแล้วเราก็ขายสิทธิ์ในการ วิธีการผลิตอะไรอย่างเงี้ย ให้คนอื่นให้บริษัทใหญ่ๆเนาะ อนุสิทธิบัตรก็คืออนุก็คือเล็กกว่าเนาะ เล็กกว่าสิทธิบัตรก็น่าจะเป็น สิทธิ์ที่มันต่อกันมานั่นแหละนะครับ ต่อไปเครื่องหมายการค้านะครับเครื่องหมายการค้า เครื่องหมาย รับรองเครื่องหมายบริการเครื่องหมายร่วม อะไรพวกนี้เครื่องหมายการค้าก็คือแบรนด์ ยี่ห้อต่างๆนะครับก็เป็นลิขสิทธิ์นะเราไปเอายี่ห้อเข้ามาใส่เล่นบางทีมันก็ถ้าถ้าเขาไม่ว่ายังไงก็ ก็คงไม่ผิดมากเนาะแต่ว่าก็ดีด้วยซ้ำเนาะเป็นการโฆษณาให้เขาแต่ ถ้าเขาฟ้องร้องมามันก็เป็นเรื่องที่ผิดนะครับถ้าทำให้ยี่ห้อของเขาเสียหายอะไรอย่างนี้ ต่อไปการคุ้มครองพืชพันธุ์นะตัวนี้เป็นประเด็นนะครับ ก็พืชพันธุ์ไทยเนี่ย โดนต่างชาติเอาไปปลูกหรือบางประเทศเอาไปปลูกไม่ได้นะครับนะแต่ก็เป็นขึ้นทะเบียนเป็น ทรัพย์สินของเขาอะไรเงี้ยเป็นสิทธิบัตรของเขาอะไรเงี้ยพวกเราก็ต้อง ร่วมกันดูแลนะครับพืชพันธุ์เนาะ ของประเทศเราให้ลูกให้หลานต่อไปนะครับให้ได้เห็นเนาะต่อไปแบบแผนภูมิหรือวงจรรวมแผ่นปริ้นเขาเรียกว่าแผ่นปริ้นเนาะแผ่น อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ต่อไปความลับทางการค้าข้อมูลต่างๆเนาะ ข้อมูลเขาก็จะ หมายเหตุไว้ลับสุดยอดอะไรเงี้ย พรุ่งนี้ จะทำการซื้อขาย พันล้านหุ้นอย่างเงี้ยมีผลต่อตลาดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นความลับทางการค้าเนาะ เขาก็จะไม่ค่อยเปิดเผยให้บุคคลทั่วไปนะครับต่อไปสิ่งที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เช่นอะไรล่ะ แผนที่หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าอันนี้กูก็ไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบก็คือไม่ทราบนะครับอันนี้ไม่ไม่เข้าใจเท่าไหร่ อ่าต่อไปนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นอ่า การใส่เบ็ดนะ อะไรอีกการไต้หนูของหมู่บ้านเรานะ ก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น อ่าเหล่านี้นะครับก็คือ ทรัพย์สินทางปัญญานะครับเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญานะครับ เราเวลาลอกอะไรมาเนี่ย ผมพูดเสมอนะครับ ต้องมีการอ้างอิงนะครับ การไปเอาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย เราไม่ได้คิดขึ้นมาเองอ่าเราก็ต้องให้เกียรตินะครับ อย่างน้อยๆต้องรู้จักให้เกียรติผู้อื่นนะครับ ให้เกียรติเขาโดยการทำอ้างอิงถึงนะครับ ถ้าเพื่อการศึกษาก็จะไม่เป็นไรเนาะนะครับอ่าวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอ่าสำหรับคุณครูนะครับ ก็มีเรื่องฝากไว้นิดนึงนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเคารพกันนะครับเคารพลิขสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับ ก็ต้องอย่าคัดลอกนะครับ อย่าไปดูหนังที่มันผิดลิขสิทธิ์เดี๋ยวนี้มันราคาก็ไม่แพงเนาะ Disney Plus Netflix อะไรพวกนี้ก็มีแล้ว ก็ถ้าอยากดูก็มาดูขอรหัสกับคุณครูก็ได้นะครับงั้นเราก็ดู YouTube ดูอะไรไปก่อนนะครับ รอให้มันเป็นฟรีออกทางทีวีดีกว่าเนาะนะครับ คนทำหนัง คนทำภาพยนตร์ หรือทำโปรแกรมต่างๆ นักดนตรีนะช่างต่างๆ นักวิทยาศาสตร์เขาก็จะได้มีกำลังใจนะครับในการทำงานต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันวิชาต่อไปนะครับ